สวัสดีค่ะ พบกับ DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ วันนี้ดามานำเสนอพระที่ดาได้เช่าวันนี้นะคะอ่าเฮียเขาส่งรูปมาให้ดาชมคร่าวๆนะคะ ทางไลน์อ่าดาก็เลยไปเจอเฮียเขาเลยนะคะ ที่เมกะบางนา เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ดาได้เช่าอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากองค์แรกกันเลย สมเด็จเยือนอินเดียนะคะ องค์นี้ถือว่าสวยมาก เห็นไหมคะ ดาจะบอกว่าถ้าชัดๆเนี่ย สวยๆคมๆ เห็นเสี้ยนตรงนี้ไหมคะ เสี้ยนด้านบนเนี่ยค่ะ ตึกตึกเป็นเส้นๆ เส้นเสี้ยนเนี่ย จะติดนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าติดตรงนี้ด้านหลังจะสวย ถ้าไม่เชื่อมาดูกันเลย นี่ ส่วนใหญ่แล้วพอปั๊มไปเรื่อยๆ บล็อกก็จะเริ่มสึกใช่ไหมคะ ด้านหลังก็จะมีความคมชัดน้อยลง เพราะว่าดีเทลค่อนข้างเล็ก รายละเอียดเล็กมาก เป็นเจดีย์พุทธคายานะคะ ที่ประเทศอินเดีย รุ่นนี้สร้างขึ้นเพื่ออ่าเป็นที่ระลึกว่าหลวงปู่ได้เสด็จไปที่ประเทศอินเดียนะคะ เป็นเหรียญ มีคนทักมาถามว่าเหรียญรับเช่าไหม เหรียญรับเช่านะคะ แต่อยู่ที่สภาพและราคา แต่ส่วนใหญ่เหรียญดาจะชอบเอ่อสวยนิดนึง นี่ อันนี้นะคะจะเป็นเนื้อนวะนะคะ ปีหนึ่งเก้า เยือนอินเดียเนื้อนวะเนี่ยมาจะแค่ประกายข้างๆนี้นะคะ แล้วก็รอยตัดจะมีความเป็นนวะ นี่ ด้านนี้ ต่อเต่าโค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดตัวเล็กนะคะ และจุดดูก็คือตรงนี้ หลังก็มีความผิวประหลอดอยู่นะคะ ก็ถือว่าสวยเดิม มีห่วงด้วย ต่อมานะคะจะเป็นพระปิดตานะคะ ปลดหนี้นะคะ หลังยันนะ องค์นี้ที่ดานำเสนอก็คือ เห็นตรงนี้ไหมคะ มีคาบทำให้พระยิ่งมีเสน่ห์นะคะ คาบน้ำมนต์ออกเหลืองก็จะมีเสน่ห์ก็จะได้ราคา เห็นไหมคะ มีตะกรุดเงินแปดตังค์หนึ่งดอกนะคะ ด้านหลังเป็นปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะคะ องค์นี้พระจะมีคีบอยู่เลยนะคะ พระจะ แบบคีบหลวงปู่จะบางๆเองนะคะ บางๆ องค์ต่อไปนะคะ จะเป็นจัมโบ้นะคะ จัมโบ้องค์เนี้ย อ่า เป็นตังอิ้วแบบแห้งๆนะคะ ถ้าส่องจริงๆจะเห็นเลยว่า ตังอิ้วออกแห้งๆ องค์นี้ถือว่ากดพิมพ์ได้คมชัดนะคะ เล็บยังติดนะคะ นิ้วเท้าติดครบนะคะ และที่สำคัญดูด้านหลัง คับแป้งบางๆ ไม่ผ่านการใช้เลยนะคะ แล้วมีเกศาหนึ่งเส้นด้วย ปกติแล้วจัมโบ้เนี่ย จะหามีเกศายากมากนะคะ เห็นไหมคะ พระองค์นี้เกิดจากการจับนิดนึงก็คือตอนหยิบขึ้นมาจากพิมพ์ยังไม่แห้ง จับตรงนี้จะเป็นรอยนิ้ว เห็นไหมคะ แล้วก็พระก็เลยจะ บิดนิดนึง แต่ไม่มีผลอะไรนะคะ เป็นธรรมชาติของพระ องค์สุดท้ายนะคะ เป็นปกมะขาม ปกมะขาม องค์นี้แดงเลยนะคะ ผิวไฟ หลังยันนะนะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ห้อยดีเลยนะคะ ดาแนะนำเพราะว่าดาก็ห้อยอยู่
สามารถส่งรูปคร่าวๆมาให้ดาชมได้เลยนะคะ ทาง Line หรือ Line แอดก็ได้นะคะ เป็น แอท ดี เอ็ม ดี เอ็ม นะคะ ง่ายๆนะคะ ส่งรูปถ่ายรูปหน้าหลัง ข้างมาให้ดาชม ดาดูแท้นัดเจอกัน ในกรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดใกล้เคียงไม่ไกลมาก นัดเจอได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งเป็นเคอรี่ไปรษณีย์ได้นะคะ ดารับพระดาโอนเงินให้ โอกาสจบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ให้ DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะ ติดตามได้ว่าคลิปหน้าดาจะไปเช่าพระที่ไหน เป็นพระอะไรนะคะ ติดตามรับชมได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
พี่ๆท่านใดมีพระหลวงปู่โต๊ะอย่าลืมคิดถึงดานะคะ คุยง่ายสบายใจส่งรูปมาชมได้เลยค่ะ